เบส ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอม่อน Simon คนเดิมนะครับวันนี้ก็โอ้โหอยู่กับ ลูกน้องนะครับลูกน้องส่วนตัว อันนี้มาจากประเทศไหนครับ
ประเทศจีนครับ
โอ้โห โควิดไหมเนี่ย
ไม่มีครับบอส
โอเควันนี้เข้าเกมกันดีกว่าไป ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นตำแหน่ง jungle นะครับเฮ้ยเขาจะแบนมาวันนี้เราจะมาเล่นตัวใหม่ตัวใหม่ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอะไรครับ
ดาเป็ด
ทาชิ
ทาชิ
เอ้ยวันนี้เราจะมาเล่นตำแหน่ง jungle กัน
ฮาจีมันเล่นตำแหน่งไหน
เล่นตำแหน่ง jungle
มันคือบอก ไอ้เจ้าปั๊บ มาป้ากันดีกว่า
อย่างมาป่าอย่าง
หน้ามันหน้าเมื่อกี้นะแหละ
พูดภาษาไทยเดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่อง ไอ้วันนี้เพื่อนใจดีอะเพื่อนให้เราฟาร์มด้วย โอเค ได้ปะ เดี๋ยวมา นี่เชตาชิของผมก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เข้าไปดูกันในเกมเลยไหม
ติดเข้าเกมครับ
ติดเข้าเกมคืออะไร โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์
ก็อยู่
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันในเกมต่อเลย ไป
กดไลค์กด
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้ว เออ ลูกน้องครับ ถ้าเราแบบจะฟาร์มเราต้องไป buff ไหนก่อนครับ ก็เล่นตัวนี้
บับไปจูกับตัวลายก่อน
อ่ะ buff อะไรวะ
ไปจูกับตัวลายไงครับ
ไม่เราฟาร์มเราต้อง buff ต้องไปฟาร์ม buff ไหนก่อน buff ฟ้าหรือ buff แดง
บับแดง
โอเค ฮะ
สวัสดีครับผมแรปเปอร์พออยากจะด้วยอยากจะด้วยเอา อาจารย์กลางวันบวช
อันนี้ก็เป็นเพลงจาก ลูกน้องของ
ไอ้กดจีมันไล่ตามอนนะเห็นบอกขาน่ะ
ใส่
มันได้มันไล่หลังเขาไวเลยได้ไอ้กดจีนะที่มันอยู่ในดาบที่มันอยู่ในกระโปรงเจมอน
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอสักตัว ขอสักตัว <laughs> พี่ตาย ระบำตีสีทิศ นี่ไง ฮึม วอด
ตายหมดแล้วหมดขา
ทำไมพี่ไม่ได้คิวอ่ะ บอกหน่อยบอกหน่อยทำไมไม่ได้คิวอ่ะ
ไอ้เจ้าลูกน้อง ก็เองอ่ะ มันจึมเกินไง
อย่างวะ สิกูแน่
เชื่อกู
ฮึบฮึบชุบ ฟันสีทิศปุ่ม ปุ๊บปุ่มเอากิน เอาโอ้ได้แค่ตัวเดียวไม่ได้โชว์เทพเลย เอาตัดเลือดตัวไหนวะ
มันฝากเก็บ
ยอเอาไปกินปีกดาบสีทิศ มาดี มาดี เอ้ยเลือดมันเพิ่มอ่ะ เออ นี่นะเจ็บไปดิ ถ้าตัวบางๆนี่แบบชุดเดียวเจาะเลยนะผมว่า ใช่ไหมครับคนจีนเขาพูดเยอะใช่ไหมครับ ใช่ อ่ะพูดภาษาจีนให้ผมฟังหน่อยครับ
โอ้เฮ้โอ้แล้วว่าเฮ้
แปลว่าอะไรครับ
เห็นบุ
ฮะ
เห็นบุเล่นรุ่น
แปลว่าอะไรนะ
เวรุ่น
เวรุนคืออะไรเวรุน
เวรุ่นมันเป็นเด็กแว้น
อ๋อวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กแว้น อ๋อ อันนี้ผมต้องใช้แบบความแบบสามารถส่วนตัวนะครับถึงจะแปลออกได้ ถ้าเป็นคนปกติแปลไม่ได้นะครับ คนปกติแปลไม่ได้
เอ๊ะ
หมอทอดเปิดเลย
ว่า
เพลงดาบสีทิศ ปุ่ม นี้บุ่มหนีครับจังหวะนี้ไม่อยู่
แถวแตก
ยัง อะไร
แถวแตก
ใส่ หน้าปาก
มันแผลข้างล่าง
ฮะ <laughs> มันเป็นยังมันเป็นยัง
แตก
<laughs>
แตก แตก
อืม <laughs> โอ้ตอนนี้ลูกน้องผมแก้วแตกแล้วทุกคน โอ้ไม่ร้อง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  เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหาย โอ้โหกัดยังไงกัดจนแก้วแตก เหนื่อยวะ ยังไม่ร้องไม่ร้อง พี่เก็ตเกมอยู่ใจเย็นดิน้อง อี ตายไหมอ่ะโอ้ผมตาย ไหนไหนไหนมาให้มาดูดิ มา มา อาบัก อ่า อ่า อ๋อ หินปูนไม่ใช่แค้ว หินปูนหินปูน ไม่ใช่แค้วหินปูน เจ็บใช่ไหม ใช่หินปูนหินปูน เนี่ยแปรงฟันกินเสร็จเราต้องแปรงฟัน ฟันจะได้แข็งแรง แม่นานๆทีมีสาระ <laughs> เปิดตำแหน่งเลยเนี่ย โอ้โดนมัน ชุบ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 ปุ้ง ปุ้งเออไม่โดนวะ ยังวะ เฮยเตะ เรียบร้อยตาย มันได้ดาร์กด้วยวะ ทำไงดีอะ มันบอกให้ต่อยอะต่อยไหม <laughs> โอ้ตอนนี้เจ็บหนักมาก ไม่ใช่ไม่ถึงผมนะไม่ถึง <laughs> ถึงน้ำผมอะ หินปูนแตก ตกใจมันเลยแค้วแตกอะคืออะไรแค้วแตก โอ้โดนล็อก เฮือ สงสารอะ เอ้ยโมตอนเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ ตัวใหม่ กูเล่นไม่เชี่ยวชาญใช่ไหม กูเห็นเขาแก๊สไปก็จากอะมาเล่นเองอะไรอย่างวะนี่ สงสารเลย เจ็บแขว แขวแตก แขวแตกตกใจหมดเลยแขวแตก โอ้เข้าไปเลยเหรอ ไม่เคลียร์เลยเหรอ ลงไปช่วย ลงไปช่วย โดนสอง หมอทอถูกจับสวย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นึกว่าอะไรแคลแตกแคลแตก โอ้ เฮีย15 นาทีแล้ว ยาวๆไป <laughs> ยาวๆไปคลิปนี้ยาวๆไป แน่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  อย่าเฮ็ด อย่างแปลงร่างบ่ เขาได้กดเกี้ยวจากที่แคลเขาแตกเขาจะแปลงร่างแล้วตอนนี้ อย่าบีบเล่นไหม ของกินนี้ มันคือของกินนะยุคนี้หากินยากดีโด โหบวกกันตลอด บอกเลย ไม่ได้อะ เออ ตายนึกว่าอ๋อมันมีเกาะเกิด ไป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  ได้ยินไหมครับทุกคนได้ยินไหม เขาพูดภาษาจีนที่ผมฟังแล้ว หาผ้ามาเช็ดเร็วโอ้โหชิเกเปื้อนหมดแล้ว ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
บ้านน่ะใหญ่
อะไร
บ้านน่ะ
อะไรอะไรไม่เกี่ยว
มันก็อยากจะกินเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> ได้ยินไหมครับ เออ อย่าให้มอนขึ้นนะมอนขึ้นแปลงร่างเลย แขวแตกเลยนะ วนท่า ดาบสีทิศ เออ อะไร
เรียนน้ำมันน้ำมัน
<laughs> อะไรวะ โอ้ตอนนี้ผมต้องยอมเลยนะเพราะว่า <laughs> ลูกน้องผม มันแคบแตกมันร้องไห้ <laughs> ผมไม่มีสมาธิเล่นเลย อันนี้ก็คงยับมาตาหน้า
เรียนต่อเลย
คลิปหน้าคงมาแก้ตัวใหม่นะครับตอนนี้ฟังเสียงครับฟังเสียง <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับ <laughs> สวัสดีครับ